สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของมากันที่ มากันที่ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรจ้า ตามกันมาติดๆเลยนะจ๊ะ มาดูมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันพฤษภกันย์มังกร ใน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ความสัมพันธ์ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เป็นการดูดวง ทั่วๆไปอย่างที่บอกนะจ๊ะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นนะจ๊ะ เป็น general reading ดูได้ทั้งลัคนาราศี วันที่อยู่ใต้ description แน่คุณไปดูที่ที่วันวันคุณเกิดวันอะไร เดือนอะไร วันที่บอกไว้ไปดูตรงนั้นนะจ๊ะ โอเคไหม ขอไพ่ใบแรก ว้าว ขึ้นมา Lover ว้าว ขึ้นมา Devil อะไรกันจ๊ะ อะไรกันแน่ เดนจ๋า ทั้ง Lover ทั้ง Devil Queen of Cup น้อยใจอะไรใครคะไปเริ่มต้นใหม่อะไรแจ้ว อะไรแล้วจ๊ะ The Star The Star กำลังเยียวยาจิตใจเพื่อไปเริ่มต้นใหม่หรือคิดถึงคนคนนี้อยู่จ๊ะ คนที่เกิดราศีกุมหรือเปล่าจ๊ะ อยากจะมีโอกาสกลับไปพูดคุยกับเขาอีกครั้งหรือเปล่าจ๊ะ ยังมีใจ ยังมีใจมีไฟให้เขาหรือเปล่าจ๊ะ โอเค คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ย สองเหรียญค่ะ เขาอยากกลับมาหรือเปล่า เขายังวนเวียนในชีวิตของคุณอยู่ คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ไหมจ๊ะ เขายังมี passion กับคุณอยู่นะ แต่คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะจ๊ะ เขาบล็อกคุณไหมเขาปิดกั้นการสื่อสาร ปิดกั้นบล็อกคุณ ปิดกั้นทางอารมณ์และความรู้สึกกับคุณหรือเปล่าจ๊ะ มากันที่แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจ้ะ คิดถึงคิดถึงหกถ้วย <laughs> Six of Cups เป็นไพ่แห่งการคิดถึงคิดถึงคนรักเก่าคนรักแก่นะจ๊ะ แต่ทำอะไรไม่ได้จะคิดถึงทำไมในเมื่อทำอะไรไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มันทำอะไรไม่ได้เลยนั่นน่ะ มีความรักข้างในหรือเปล่าจ๊ะ มีความมั่นคง โอเค อ่ะ มาดูกันนะจ๊ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกของขึ้นขึ้น Lover Lover อาจจะเป็นรักทางเลือกหรือเปล่า คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุนหรือเปล่าจ๊ะ ราศีเมถุน เป็นไพ่สัญลักษณ์ของคนคู่ อืม เมื่อไพ่นี้ปรากฏแสดงว่าเจ้าชะตามีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความรักข้างใหม่หรือเปล่า หรือ มีความรักที่ไปพบเจอกับคนที่ถูกใจเขาแล้ว เกิดรักขึ้นมา เกิดในหัวใจเป็นสีชมพูชมพูนะคะ เป็นลักษณะของมีความสัมพันธ์ อย่างลึกซึ้งในกรณีที่ถ้าถามว่าถ้าถามว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เป็นไพ่ยังไงคือเป็นไพ่คู่ค่ะเป็นไพ่ลักษณะของไพ่คู่ เป็นคู่อาจจะแต่ว่าเป็นคู่ที่เคยเจอมาแต่ชาติอดีต อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นคู่เวแบบคู่สร้างคู่สมที่อยู่กันเป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็ได้แต่เป็นคู่ที่เคยเจอเคยเจอกันมาเมื่อสมัยก่อนเมื่อชาติอดีตเคยสองคนเคยเจอหรืออาจจะเป็นรักเป็นทางเลือกก็ได้คุณอาจจะเป็นทางเลือกของใครหรือใครเขาอาจจะเป็นทางเลือกของคุณอาจจะคุณอาจจะมีรักมากมายรักเยอะๆรัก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 เยอะๆก็เป็นไปได้นะคะเป็นลักษณะแบบนั้น Lover เป็นไพ่ทางเลือก เคยบอกเสมอ ทางเลือกเขาไม่เลือกเราหรือเราไม่เลือกเขา อาจจะเป็นคุณที่อาอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่ไม่เลือกเขา เพราะว่าคืออีฟกับอาดัมยืน อาดัมถามมองหน้าถามว่าใช่เหรอคนนี้ ใช่เหรอคะที่จะส่งมาให้ มันเป็นความรักจริงๆหรือเป็นความรุ่มหลงกันแน่นะคะโอเคไหม อ่า อาจจะมองอาจจะไพ่ใบนี้อาจจะตีได้หลายอย่างเป็นความความรู้สึกที่เข้ากันได้ดีการพบเจอกับใครซึ่งเป็นพรหมลิขิตหรือการเจอกับคนคนนั้นถ้าคุณยังติดบ่วงติดห่วงกับเขานะคะอาจจะเป็นได้เป็นรักที่อาจจะสมหวังก็ได้หรือไม่สมหวังก็ได้เช่นกัน โอเคไหมจ๊ะเป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตน่ะอืม เป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตเป็นไพ่ทางเลือก ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเลือกเราไหมหรือคุณเองก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเลือกเขาไหมโอเคไหม โอเคไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นแบบนี้ ไพ่ห้าใบของคุณ Devil ค่ะ Queen of Cup อ่า Ace of Wands The The Star Page of Cup Devil อดีตที่ผ่านมาคุณลืมใครไม่ได้หรือเปล่าคะคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งความสัมพันธ์ซ้อนๆกับใครบางคนแล้วยังลืมเขาไม่ได้เป็นการยึดติดเป็นความหลงไหลเป็นความงมงายอาจจะเป็นเป็นได้หมดเลย อืมเพราะไพ่แห่งนี้เป็นไพ่แห่งการติดติดการพนันก็ได้ติดเซ็กก็ได้ลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไพ่แห่งความรุ่มหลงไพ่แห่งการคบชู้คุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วการรักมีรักสามเศร้าการนอกใจการผิดศีลธรรมการโกหกหลอกลวง คุณอาจจะโดนใครกระทำก็ได้นะคะไพ่ใบนี้สลับเป็น vice versa ได้เช่นกันหรือคุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆกับใครเขาก็เป็นได้และความสัมพันธ์นี้มันมีความรู้สึกหลงไหล มันเป็นความรู้สึกหลงไหลรูปรสก่อน รูปรสกลิ่นเสียงค่ะมันเป็นเหมือนกรรมเก่าที่คุณยังยึดติดกับใครคนนี้มีพันธนาการที่ไม่สามารถหลุดจากกันได้ยังคิดถึงเขายังคะนึงหายังใจลึกๆของคุณยังผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ถึงแม้มันจะจบลงไปนานแล้วถึงแม้มันจะจากกันแล้วแต่ใจขาดกันไม่ได้จริงๆลืมกันไม่ได้จริงๆมันเป็นไพ่คู่ค่ะมาสองใบเลยเป็นไพ่คู่คู่เวรคู่กรรมโอเคไหม Queen of Cup มาบอกว่าคุณน้อยใจอะไรบางอย่าง คุณกำลังนั่งน้อยใจนั่งมองถ้วยใบนี้ค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะเพ้อฝันพอสมควร ขี้น้อยใจประมาณเซนซิทีฟสูงในทุกๆเรื่องนะคะ เป็นคนขี้น้อยใจนะคิดมากคิดไม่แต่เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี พูดจาดีดี เป็นคนมีเสน่ห์ทีเดียว แต่ว่าเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย อารมณ์เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ดี แต่แต่คุณค่อนข้างจะดื้อค่ะ เป็นคนดื้อเหมือนกัน เป็นคนที่คือแบบว่าบางทีก็คิดมากเกินไปในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่ก้าวเข้ามา อาจจะคิดมากเกินไป คิดนู่นคิดนี่ คิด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  อะไรแบบนี้ค่ะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับ passion กับความต้องการกับบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเกิดอารมณ์ใหม่ๆกับความการเริ่มต้นใหม่หรือแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีมีความรู้สึกลุกโชนขึ้นมา เป็นไพ่ของคุณเป็นอะไรที่แบบเป็น passion อะ เป็นความเป็นไพ่แห่งการจุดติดอะเหมือนไฟที่มันจุดติด อาจจะมีความรู้สึกมีรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วชอบ มันไม่ใช่ความรักหรอก มันเป็นความการเริ่มต้นที่มีความร้อนแรงนะคะ อย่างเช่นถ้ามีการงานเข้ามาเป็นถ้าเป็นการงานก็มีความต้องการมีการงานอะไรใหม่ๆเข้ามา คุณอาจจะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็มีแรงปรารถนาที่ที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีอะแต่ถ้าด้านเป็นความรักนะการเริ่มต้นใหม่ความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ดีไหมเป็นความรู้สึกรัก เป็นอารมณ์ เป็น love love เป็น love love เป็นเหมือน passion ค่ะ ความมันไม่ใช่อารมณ์รัก มันเป็นความขอโทษนะคะ ขอดื่มน้ำหน่อย มันเป็นความปรารถนาที่ค่อนข้างรุนแรง พร้อมจะพุ่งชน ถ้าคุณชอบใครคุณพร้อมจะพุ่งชนเข้าไปเลยค่ะ ประมาณนั้น The Star มาบอกว่าคุณกำลังอยากจะสลัดสิ่งบางสิ่งก็ได้ คุณอาจจะอยากสลัดสิ่งบางสิ่งที่มันเกาะกินในใจ เป็นความรักเก่าหรือมันลมความรู้สึกที่มีกับคนเก่าๆเนี่ย อยากจะสลัดมันออกไปจากหัว อยากจะสลัดออกไปจากความรู้สึก อยากจะสลัดมันออกไปจากความคิดแล้วมุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไปข้างหน้า คุณอาจจะคุยกับราศี เมถุน ราศีมังกร ราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม น้ำพฤกรกฎมีนพฤศจิก The Star มาบอกว่าคุณพยายาม balance ความรู้สึกของตัวเองและเยียวยาตัวเองค่ะ เยียวยาตัวเองเพื่อให้ให้เดินไปข้างหน้า จมเบื่อที่จะจมกับความรู้สึกที่มันไม่ดี เบื่อที่จะจมกับความรู้สึกที่มันแย่อะไรประมาณนั้นอ่ะ เหมือนคุณโดนกักกักขังหน่วงเหนี่ยวกับความรู้สึกที่มันมันไม่ดีนะคะ แต่ว่าคุณรอรอเวลา การรอการอยากจะส่งข้อความเป็นลักษณะของการส่งข้อความอยากจะเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ อืมอยากจะส่งข้อความอยากจะ อ่า ส่งความรู้สึกไปหาใครสักคนหนึ่งก็ได้เช่นกัน อืม ขอดู หรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็เป็นได้เช่นกัน ขอสิบดาบ เจ็บ ไปรับรู้อะไรมาหรือเปล่า คุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา มันทำให้คุณต้องเจ็บ คุณอาจจะไปสืบไปส่องไปดูใครเขากับคนเก่าๆของคุณ หรือคนใหม่ก็ตามที่คุณกำลังคบอยู่ ก็เป็นไปได้ สิบดาบเป็นไพ่แห่งความกังวล เป็นไพ่แห่งความทุกข์ ความเจ็บปวด คุณอาจจะแบบ ไปส่องมาแล้วเจ็บเจ็บอ่ะ เออ เป็นความคิดที่รู้สึกความคิดอะไรก็แล้วแต่มันพังทลายลงไปหมดเลย เจ็บคิดมาก นอนไม่หลับ คิดในแง่ลบ มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขอ่ะ เออ สิบดาบเป็นเจ็บแบบเจ็บมากอ่ะ อาจารย์ว่ามันเจ็บมากอ่ะ อืม ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรัก เขาปฏิเสธความรู้สึกของคุณแล้วค่ะ เออ ประมาณนั้น สิบดาบ ขออีกใบสิจ๊ะ สามถ้วย คุณมีรักสามเศร้าหรือเปล่าคะ Third Party สามคนน่ะ เออ คุณติดบ่วงติดถ่วงอยู่กับอะไรคะ ความรู้สึกกับใครบางคน แล้วมันทำอะไรไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่มันมีคนสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ยังรู้สึกต้องแบกความรู้สึกไม่ดีเหล่านี้ไว้ในใจ ยังรู้สึกต้องแบกความรู้สึกเหล่านี้ไว้ ยังวางมันลงไม่ได้ ยังตัดออกไปจากสมองไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ ขออีกหนึ่งใบ คุณ คุณพยายามควบคุมอารมณ์ของคุณเป็นอย่างมาก คุณอาจจะหงุดหงิดแบบ คือไม่มีความสุขกับชีวิตเท่าไหร่นะตอนนี้ เลยพยายามจะควบคุมความรู้สึก นิ่งๆ แต่ <coughs> นิ่งๆ แต่ข้างในมันร้อนเป็นไฟอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะ ดิน โอเค ดินจ๋า คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง สองเหรียญค่ะ The Hermit King of Wands The Magician แล้วก็ Page of Swords สองเหรียญมาบอกว่าเขาคนนั้นยังวนๆเวียนๆในชีวิตของคุณอยู่เลย คุณยังเฝ้ามอง คุณยังได้เห็น เขายังอยู่รอบๆตัวคุณยังไปจากกันไม่ไกลนัก เพราะฉะนั้นยังมีการถามว่าเขารู้สึกยังไง เขายังไม่เลือกเหมือนกันนะ เขาก็ไม่เลือกเหมือนกันว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี เขาเป็นคนที่แบบว่า อาจจะมีคนคุยหลายคนก็เป็นไปได้นะ หรือเขาก็มีตัวเลือก เขาไม่ได้มีตัวเลือกเพราะคุณคนเดียวก็เป็นไปได้ The Hermit มาบอกว่าเขาจะไปบวชแล้วค่ะ <laughs> เขาค่อนข้างปลีกวิเวกนะ ทำตัวเงียบกริบเลย พยายามทำตัวเงียบกริบอยู่ในที่ของตัวเอง ถามว่าเขายังมีความต้องการกับคุณไหม ยัง ยังมี เขายังรู้สึกเหมือนคุณ แต่เขาพยายามนิ่งอ่ะ เขาพยายามจะนิ่ง เขาพยายามสะกดมันไว้ให้อยู่ในที่ของของเขาให้ได้ เขาเก่งคนคนนี้เป็น The Magician ดินน้ำลมไฟอยู่ในมือเลย แล้วเขาก็มีคนมาจีบเยอะแยะ เป็นคนฉลาดทีเดียว เป็นคนที่พูดเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างพูดเก่งด้วยนะ เป็นคน friendly หรือคำพูดของเขาเนี่ยทำให้คนอื่นอาจจะฟังแล้วแบบคล้อยตามอ่ะ เป็นคนที่เกลี้ยกล่อมคนเก่งอะไรประมาณเนี้ย Page of Swords มาบอกว่าเขาอาจจะยังสืบยังส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือไม่เขาพยายามที่จะปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกของเขาที่จะไม่ให้เตลิดไปกับคุณ พยายามสะกดตัวเองไว้ในที่ของตัวเอง <coughs> บางคนนะอาจจะบล็อกกันแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่กว่าถามว่าเขาก็เองเนี่ยเขาเองเขาก็ยังมีเรื่องกวนใจ อยากจะเคลียร์กับคุณเหมือนกันแหละ แต่เขาก็นิ่งเขาก็จะไม่ทำหรอกค่ะ เขาจะคิดแต่เขาจะไม่ทำนะคะ สงสัยอยากพูดคุยแต่ก็ไม่ทำ The Empress ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ก็ได้เป็นคนที่มีฐานะดี โปรไฟล์ดี อาจจะมีฐานะมีเงินมีทอง มีสมบัติพัสถาน เป็นคนที่เป็นอาจจะเป็นแม่ที่ดูแลคนอื่นได้ดีก็ได้นะ เป็นเพศแม่เป็นเพศพ่อ ถ้าใครได้คนคนนี้นะ คุณจะได้คนที่ดูแลคนได้ดี เขาอ่อนโยนนะ เวลาเขาดูแลใคร เขาเป็นคนดูแข็งกร้าว ดูใจร้อน แต่ดูอ่อนโยนในข้างใน แล้วรักใครรักจริงด้วยนะคะ คนคนนี้ รักใครเทให้หมดใจอ่ะ อืม เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเขาแล้วค่ะ ขออีกใบ ความรู้สึกของเขาตอนนี้มันก็ตีกันอยู่เหมือนกันนะ ความรู้สึกที่เหมือนใครเทใครอ่ะ คุณเทเขาก่อนหรือคุณหรือเขาเทคุณคะ มีการรู้สึกว่าอารมณ์และความรู้สึกมันขัดแย้งกันน่ะ เขาเทคุณหรือคุณเทเขา The Emperor yeah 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 The Empress เจอ The Emperor กันหงายสิคะ The Emperor คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม คุณอาจจะเป็นคนที่ควบคุม control คุณอาจจะเป็นเจ้านาย คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะๆ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูน่าเกรงขาม แต่แต่คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้เก๊กขี้งก ซึ่งเจอ Empress เนี่ย คุณต้องยอม Empress นะคะ บารมีของ Empress จะเยอะกว่า คุณยอมเพราะคุณเกรงใจ แล้วก็รักเขา คุณถึงยอมเขานะคะ คุณนิ่ง เขาก็นิ่ง เออ เอากันสิ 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 แล้วไงต่อ คุณอยากจะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ หรือคุณเองอยากจะกลับไปหาเขาหรือ ขอดูใบดิ คุณยังมองความสัมพันธ์เก่าๆ อยากพูดคุย อยากจะพูดคุย อยากเจรจา อยากคุยกับเขาอีกครั้ง ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ไพ่เป็น vice versa ได้ค่ะ สลับกันได้นะจ๊ะ โอเคไหมความโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะดินจ๋าหกถ้วย The Hangman Knight of Pentacles กับ Ace of Cups แล้วก็สี่คทา มีคนคิดถึงกันอยู่ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย รักเป็นรักเก่า อาจจะเป็นรักเก่าที่บ้านเกิด รักตั้งสมัยเด็ก สมัยประถมมัธยม อาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนร่วมรุ่น อะไรอย่างเงี้ย พี่พี่รุ่นน้อง The Hangman มาบอกว่ามีคน คือความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นความรักที่พบกันในวันที่สายไหม มันมีความผูกพันกันในใจลึกๆคุณกับเขายังผูกพันซึ่งกันและกันอยู่แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะคุณก็มีคนของคุณ หรือเขาก็มีคนของเขาไพ่สลับกันได้เช่นกันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆแต่มันมีความสัมพันธ์ที่มัน Ace of Cups มาบอกอะไรการเริ่มต้นใหม่คุณมีคนรักใหม่หรือเขามีคนรักใหม่อาจารย์ขอดูอีกไพ่หนึ่งสิ คุณยังถือเขาไว้ในมืออยู่เลยอ่ะเขาก็ถือคุณไว้ในมือเช่นกันค่ะเป็นการเป็นความรู้สึกคือคือถือกันไว้ ยังรักกันชอบกันแต่ไม่ได้กันหรอกเพราะนั่งกันอยู่เฉยๆไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นเขาไปหาความมั่นคงให้กับชีวิตหรือคุณเองอาจจะหันมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกำลังตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตอยากมีบ้านอยากมีรถ อยากมีทรัพย์สมบัติกำลังวางแผนชีวิตของตัวเองก็เป็นไปได้ ขออีกใบหนึ่งสิ คนคนนี้หรือคุณเองเป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีทีเดียวเป็นคนที่ใจบุญและปรึกษาให้คำปรึกษาคนอื่นได้แต่เวลาตัวเองมีปัญหาปรึกษาคนอื่นไม่ได้ มีตังค์อย่าไปให้ใครยืมนะจ๊ะให้ใครยืมแล้วจะไม่ได้คืนหรอกจ้ะประมาณนั้น โอเค เขาคิดยังไงกับคุณจ๊ะดินจ๋าเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงในความรู้สึกของเขาเขากลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวและเขามีความขัดแย้งในใจ เขาเดินทางไปไหนมาเขามีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการทำใจเขาไม่เลือกคนคนนี้เลือกเยอะค่ะค่อนข้างเลือกสรรเป็นคนที่ไม่ได้คบกับใครมั่วๆนะคะเลือกสรรเป็นพิเศษถามว่าเขารู้สึกหึงคุณไหม เขาเขาเขามองคุณอยู่แล้วเขาหึงคุณไหมคะ Draw the heart of Princess คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงใหลทีเดียวใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงประมาณนั้นเขาค่อนข้างมีเซนส์เซนส์ในตัวเองเขาจะมีเซนส์ในตัวเองเขาพยายามใช้เซนส์นำทางแต่อารมณ์แกไม่ค่อยนิ่งคือจะเป็นคนอารมณ์เป็นไบโพล่าพลิกๆอยู่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ พยายามเขาพยายามจะไปหาเงิน <laughs> เขาพยายามจะไปหาตังค์นะเขามีความรู้สึกว่าเงินคือเงินเงินเงินในความรู้สึกของเขาอ่ะเหมือนเขาวางแผนเขาเดินหน้าเขากำลังจะไปทำงานหาเงินหาเงินหาทองวางแผนชีวิตรู้สึกงานเขาจะเยอะมากเหมือนคนนี้บ้างานนะคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนคนผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แถวหน้าเป็นคนที่บ้างานบ้าเงิน <laughs> หาความหาความสุขให้กับตัวเองด้วยการทำงานทำงานทำงานหาเงินหาเงินแล้วก็งานเข้ามาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาได้โชคลาภเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าก็มาโรโอเคไหมอ่ะคุณคิดยังไงกับเขาสามดาบ คุณอยากได้โอกาสจากเขากับความสัมพันธ์ คุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่คุณพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องงาน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันพังไปแล้ว เอ๊ะ The Hierophant เพราะว่าความไม่ชัดเจนของคุณเองหรือเปล่า คุณถึงต้องมานั่งเสียใจ เสียใจ เสียดาย และทำอะไรไม่ได้กับสิ่งที่มันเป็นมา มีความรู้สึกคุณก็นิ่งเฉยกับทุกๆอย่างแล้วค่ะ คือคุณอาจจะเป็นความรักที่คุณชอบเขาแหละ มันไม่ถึงกับรักมากมายหรอก แต่มันตัดกันไม่ขาด มันไม่ได้เป็นความรักที่คุณต้องเลือกขาด ขนาดที่คุณต้องเลือกเขา แต่คุณก็เสียใจ ลึกๆแล้วคุณเสียดายเขา เสียใจ เสียดาย ยังอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่คุณไม่สามารถทำได้ เพราะคุณมีคนของคุณหรือเปล่าจ๊ะ ดินจ๋า ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ อ่ะ อ่า คนที่เบรกกันจบกันไปแล้ว คนที่ไม่คุยกันนิ่งใส่ใส่กัน โดยที่ยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาด หรือบางคนเลิกกันไปแล้ว ยังมีโอกาสกลับคืนมาหากันได้ไหมคะ ยังจะมีโอกาสนั้นไหม จะกลับมาไหม มีคนบอกว่าความรักครั้งนี้วิ่งตามจนเหนื่อยแล้ว เลยไปโฟกัส กำลังไปโฟกัสเรื่องเงินกับชีวิตกับงานใหม่ๆ เขาเป็นคนฉลาดมากด้วยคนคนนี้นะคะ กลับมาได้ไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึง อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บเช่นกัน พยายามขังตัวเองอยู่ในความทรงจำเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ความเจ็บเดิมๆ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง ต่างคนที่ต่างขังตัวเองไว้กับอดีต กับความรู้สึกกับความทรงจำเหล่านั้น แล้วมันเจ็บสิบดาบ แต่อาจารย์ยังมองว่ายังไม่มีใครทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ทั้งนั้นค่ะ โอเคไหม มันกังวล มันเจ็บ บางคนจบไปแล้ว แต่ไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้เลย โอเค และเขาคนนั้นล่ะคะ คิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาคนนั้นคิดยังไง The Moon ค่ะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัย เขาคิดว่าคุณแทงข้างหลังเขา ในความรู้สึกของเขาที่มันจบลงไป เพราะเขารู้ว่าจริงๆเขาก็อยากคุยกับคุณแหละ แต่เขารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ เขารอคุณทักกลับไปหรือเปล่าจ๊ะ เขาเป็นคนใจร้อนนะ เขาเป็นคนใจร้อน คนคนนี้ค่อนข้างมีความคิดแต่มีความใจร้อนมากๆ ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้เขาต้องเสียใจ เขากลับไปรักตัวเองค่ะ กลับไปหาคุณค่ากับตัวเอง กลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปรักครอบครัว กลับไปดูแลครอบครัวของเขาแล้วค่ะ เขาบอกว่าอยู่กับคุณมันไม่ปลอดภัย มันมีแต่ความเจ็บปวด เพราะคุณเองก็ไม่ได้มีเขาคนเดียว คุณเองมีคนหลายๆคนในความสัมพันธ์ โอเค คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม เด่น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม เอ อาจารย์มองเห็นไพ่ไพ่คุณขึ้นมาเป็น The Hierophant หลายรอบแล้วคุณไปขอพรอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคะ คุณไปขอพรอะไรมา หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนคนนี้ The High Priestess กับผู้หญิงคนนี้คะ คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาเหรอ หรือหรือหรือคุณให้ความชัดเจนเขาไม่ได้ ความรู้สึกของคุณมันขัดแย้งกันในตัวตนของคุณอะคุณคิดถึงเขาอะคนคนนี้แต่คุณพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองหรือเปล่า คุณพยายามจบกับบางสิ่งและเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งหรือเปล่า คุณอยากกลับไปหาเขาหรือเปล่าคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากกลับไปหาเขา คุณอยากคุยกับเขา คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขา คุณเสียดายเขา อารมณ์ของคุณตอนนี้ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยนะ หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายมากๆเลย มีความรู้สึกคุณยังคุณไม่ค่อยในในในข้างนอกที่คนเห็นคุณนิ่งมาก คุณเป็นคนที่นิ่งมาก และเป็นคนที่อาจจะคุณอาจจะคิดก็ได้ว่า ในเมื่อความสัมพันธ์ที่เป็นไปแบบนี้ มันไม่ถูกไม่ควร คุณเลยอาจจะหยุดความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะหยุดหรือคุณจะไปต่อคะ หรือคุณอยากกลับไปกันแน่ ดินตอบด้วยในคอมเมนต์ คุณอยากจะหยุดมันหรือคุณจะไปต่อ คุณยังอยากกักเขาไว้หรือคุณจะอยากกลับไปขอเขาคืนดี ในความคิดของคุณนะ แค่ในความคิด บางทีคุณอาจจะคิดว่าในเมื่อมันไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมก็หยุดมันซะ แต่คุณอยากมีเขาอยู่ คุณเสียดายเขา เขาเป็นช้อยที่ดีของคุณก็เป็นได้นะจ๊ะ โอเคไหม อืม อ่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบจ้ะดินจ๋า เขาฝากบอกว่า เขาไม่เลือกค่ะ เขาไม่เลือก เขาไม่เลือกใครทั้งนั้น ไม่เลือกกระทำกันใดๆทั้งนั้น เขาจะอยู่นิ่งๆของเขา เขาไม่คิด เขาไม่อยากหลอกตัวเองว่าคุณมีใจ เขาไม่อยากหลอกตัวเองค่ะ เขาจะไม่เพ้อฝันกับความรักที่มันทำให้เขาต้องเจ็บ เขาบอกว่าเขาไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันเจ็บมาเกินพอแล้วค่ะ มันเจ็บมาเกินพอแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่นิ่งๆ เขาจะเลือกที่จะอยู่ในที่ของเขา และนิ่งเท่าที่เขาจะทำได้ ถามว่าเขาจะหนีคุณไปไหมก็ไม่ แต่เขาจะอยู่กับคุณไหมก็ไม่ เขาจะอยู่ในที่ตรงกลางของเขาค่ะ เขาพยายามเดินจากไปจากความรู้สึกที่มีต่อคุณให้ได้ แต่เขายังตัดคุณจากใจไม่ได้เช่นกัน เขายังรู้สึกถึงคุณเช่นกันนะคะ สามถ้วย เขาอาจจะอยากคิดว่า ก็ไม่เป็นแฟนกันก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ เป็นความรู้สึกที่เป็นแค่กัลยาณมิตรก็ได้ไหม อืม ความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขายังรู้สึกดีๆกับคุณยังรู้สึกถึงความรักที่มีต่อคุณอยู่นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกเขารู้สึกเขารู้สึกนะ เขายังรักคุณอยู่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันยังมีความผูกพันในใจกันอะแต่เขาจะไม่ทำอะไรค่ะเขาจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้จริงๆเขาจะไม่อยู่ในในความรู้สึกที่เขาไม่มีค่า โอเค คุณฝากบอกเขาห้าใบคุณสืบคุณส่องคุณไปแอบดูเขามาหรอคะว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงแอบส่องแอบสืบเขาอยู่ตลอดดูความเคลื่อนไหวของเขาว่าเขาไปดีไหมเขาอยู่ยังไงเขามีใครหรือยังคุณอยากรู้เขาน่ะ คุณคิดถึงเขาค่ะคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขาคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยากมีเขาไว้ในชีวิตน่ะนะ คุณน้อยใจเขาคุณหาว่าเขาไม่สนใจคุณเขาเหมือนเขาแบบไม่ให้ความสำคัญกับคุณเท่าไหร่เลยแต่เป็นคนอื่นในกรณีนี้นะมีคนวิ่งตามคุณเยอะแยะเลยแต่คนคนนี้กลับวิ่งหนีคุณ คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอะเออคุณรู้สึกผูกพันและรู้สึกดีกับเขามากๆเป็นอะไรที่แต่คุณก็จะไม่ทำอะไรเนาะเพราะว่าคุณบอกว่า บางทีมันทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ในเมื่อคนนั้นของคุณเขาก็รู้ว่าคุณมีใคร ใจของคุณน่ะชอบเขารักเขามีความรู้สึกเสียดายเขาแต่คุณเองคุณก็จะไม่ทำอะไรเหมือนกันคุณก็จะอยู่ของคุณ นิ่งๆในที่ของคุณ อ่าขอไพ่แนะนำค่ะคุณตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าปัญหาคาใจความรักที่มันไม่ลงตัวการสืบการส่องการปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกไพ่ดาบของคุณขึ้นมาเยอะมาก คุณบอกว่า มันทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เลย มันไม่สามารถทำอะไรได้เสียดายเสียใจเสียความรู้สึกอยากตัดขาดออกจากความสัมพันธ์นี้แต่มันทำไม่ได้ มีคนพยายามปิดกั้นความรู้สึก คุณทำได้อย่างเดียวคือเยียวยาจิตใจแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณเองคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมษ ราศีเมถุน ขออีกใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค ไพ่แนะนำว่า <coughs> โอเค ในเมื่อคุณเองคุณก็อยู่คนเดียวได้ค่ะไม่จำเป็นต้องมีเขาคุณมีคนของคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ตัดเขาออกจากใจออกไปซะ ไม่ต้องไปคิดถึงไม่ต้องไปตามส่องไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปรู้สึกเยียวยาจิตใจแล้วเริ่มต้นใหม่ซะ ไปโฟกัสกับงานกับเงินซะ คนคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะลักษณะของเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะ เขาคุณคุณเองคุณก็ใช้สมองในการคิดและไต่ตองอยู่แล้ว คุณเป็นคนตรงคุณบอกกับเขาตรงๆไปแล้วไม่ใช่เหรอและคุณจะมานั่งเสียใจทำไม เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเรามันก็คือไม่ใช่ อะไรที่ใช่ก็ยังคงอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นตัดใจซะ เจ็บทุกข์ทรมานเจ็บตัดไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์อันใด เพราะคุณรู้สึกแต่คุณไม่ทำ คุณไม่ take action อะไรเลยและคุณไม่ทำอะไรเลย ก็เจ็บอยู่ในที่ของคุณ เจ็บแต่เก็บอาการไป เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณอาจจะทำใจได้ก็ได้ เดี๋ยวรอเขามีลูกมีผัวสองคนค่อยไปง้อก่อนก็ได้ <laughs> รอให้คนอื่นมาคาบเขาไปกินแล้วค่อยไปง้อเขาก็ได้นะจ๊ะ เด่นจ๋า ลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเก๊งๆ มันจะแจ้งเตือนเวลามีคลิปมามันจะแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ โอเคไหม ขอให้คุณโชคดีในความรักความสัมพันธ์ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ